ว่าเลือกไปแล้วจะได้อะไร
ใจถึงพึ่งไม่ก็ได้ สร้างปัญหาต่อก่อปัญหาใหม่ นี่คือนโยบาย
สร้างปัญหาต่อก่อปัญหาใหม่ยืนยันเรื่องความโปร่งใส แต่ไม่ให้ตรวจสอบ
อืม ฮากันมากเลยฮะโอ้โห
พร้อมทนทุกปัญหาด้วยสติปัญญาที่มี 84,000 คือจำนวนเซลล์สมอง
<laughs> ได้ยินใช่ไหมฮะ
จุดแข็ง คือหัว จุดแข็งคือหัว จุดอ่อนคือสิ่งที่อยู่ในนั้น
ฮากันตายเลยคนนี้
ฉลาดพูด
แต่ไม่พูด
ตอนไม่พูดฉลาดกว่า
ฉลาดพูด แต่ตอนไม่พูดฉลาดกว่าโดนไหมคุณ
นายกผู้แก้ปัญหาชาติด้วยการแต่งเพลง เอะอะแต่งเพลงแต่งเพลงแต่งเพลงมึงไม่ออกอัลบั้มไปเลยนะ แก้ปัญหาชาติด้วยการแต่งเพลงแก้ปัญหาตัวเองด้วยการทำเป็นโมโห เวลาเขาถามอะไรตอบไม่ได้ก็โมโหใส่เขาเว้ย
อ๋อ
ท่านผู้อาสามากู้ชาติ
อืม
ท่านไม่ได้กู้แค่ชาติเดียว ท่านกู้มาหลายชาติแล้ว ชาติล่าสุดเพิ่งกู้ญี่ปุ่นไป ตอนนี้เป็นหนี้10 กว่าล้านล้าน มาร่วมแรงร่วมใจ ผ่อนไปด้วยกัน
<laughs> โดนไหมฮะ โดนทุกคำพูดนะ
ส่งมอบมรดกหนี้สินให้กับลูกหลาน
อืม
เพราะอะไรรู้ไหมเพราะมันผ่อนไม่จบที่รุ่นเรา
ผิดตรงไหนวะก็พูดถูกหมดอ่ะ
ไม่ลอกนโยบายใคร เลือกชัชชาติก็ได้แค่ทำงานทำงานทำงาน
อืม
แต่ถ้าเลือกลุงตู่จะได้ทำใจทำใจทำใจ
เนี่ย ก็จริงๆ โอ้มีคนมาบอกว่าแซะลุงตู่มากไปไหมนี่ไม่ใช่แล้วล่ะ
ตามด้วยรำคาญรำคาญรำคาญ
ดูดิ โอ้โหโดนทุกดอก นะฮะ
พักหาเสียงไว้แป๊บหนึ่งนะ ตัดมาที่ชาวบ้านเมาอยู่ริมถนน คือ มีคนอยู่สองคนเท่านั้นในประเทศเนี่ยที่เวลาเขาพูดอะไรแล้ว ผมขึ้นเลยอะ คือมีคุณตู่กับคุณ
เนี่ยฮะ คือคลิปที่ นะครับแชร์กันว่อนเลยในโลกโซเชียลโดยเฉพาะ TikTok แล้วมีสลิมแล้วก็มีสื่อสลิมบอกว่าวันนี้ยอมไม่ได้ วันนี้ออกมานะครับดิ้นกันใหญ่เลย วันนี้ความจริงเหล่านี้รับไม่ได้ เพราะ คุณโน้ตพูดบิดเบือนพูดในสิ่งที่ไม่จริง พูดเอาดีเข้าตัว พูดเอาฮาพูดเอาขำ พูดเอาตลก แต่ไม่ได้ช่วยให้ประเทศเนี่ยมันพัฒนาขึ้นเลย นี่แหละเป็นเหตุผลว่าทำไมประเทศมันถึงไม่พัฒนา เห็นไหม ประเทศมันไม่พัฒนาก็เพราะมันเป็นแบบนี้ มันเป็นแบบนี้อยู่กันแบบนี้ความเข้าใจเป็นแบบนี้ทั้งที่คุณก็เห็นทุกสิ่งทุกอย่างถามว่าวันนี้พูดผิดตรงไหนตรวจสอบได้ไหมประยุทธ์ตรวจสอบได้หรือเปล่า นะเน้นความโปร่งใสแต่ไม่ให้ตรวจสอบอันเนี้ยชัดเจน อันเนี้ยตัวตนของลุงตู่เลย นะครับ ถูกไหม แล้วกู้ทั้งชาตินี้ชาติหน้าแล้วกู้กันจริงๆ กู้กันทุกชาติ และชาติล่าสุดเนี่ยก็บอกว่าญี่ปุ่นเนี่ยก็กู้ อันนี้ก็เรื่องจริงอีก เห็นไหมครับ นะใจถึงแต่พึ่งไม่เคยจะได้ นะใจถึงพึ่งไม่ได้ เห็นไหมครับ แล้วพึ่งได้ไหม ค่าไฟแพงพึ่งได้ไหมน้ำมันแพงพึ่งได้ไหม เอาถูกไหม มาม่าแพงทุกอย่างแพงบอกว่าช่วยเหลือตัวเองอันนี้ก็พึ่งไม่ได้มันก็คือเรื่องจริง ถูกไหม โอ้ฉลาด นะเป็นคอมพิวเตอร์ mainframe นะโอ้ถ้าเปรียบเสมือนคอมพิวเตอร์ ทุกวันนี้ ถ้าเปรียบตัวเองเหมือนคอมพิวเตอร์เนี่ยมันไม่ใช่ พี่โน้ตบอกว่าเอาแค่พิมพ์ดีดก็พอแป้นพิมพ์ดีดเนี่ยตอกตอกแตกแตกเนี่ย และเอาแค่นั้นพอมันไม่ถึงขนาดนะเป็นคอมพิวเตอร์ได้หรอกสำหรับลุงตู่ก็มันก็คือเรื่องจริง เห็นไหมฮะ นะพูดวันนี้เนี่ยเห็นไหมครับ ไปต่างประเทศ ก็เนี่ย ในไลฟ์บอกขึ้นเครื่องบินมีกัปตันเป็นลุงตู่ ไม่ใช่ security นะ เอาเวลา จะขึ้นเครื่องบินปลายทางก็ยังไม่บอกให้ประชาชนรู้ว่าปลายทางมันคือที่ไหน แล้ววิธีการขับเครื่องบินก็ไม่รู้เอาพอไม่รู้ก็ไปเปิดคู่มือเอาคู่มือก็ดันอ่านไม่ออกอีกเพราะคู่มือเป็นภาษาอังกฤษคือลักษณะอย่างเงี้ยกำลังสะท้อนให้เห็นว่าถ้าอะไรที่ไม่ใช่ทางถนัดตัวเองก็ส่งผ่านส่งต่อให้คนที่เขาถนัดทำ บริหารแทนทำหน้าที่แทน นี่ ผมถึงบอกว่ามันไม่โดนทุกดอกได้ยังไงอ่ะ มัน